สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมแก้วฟ้าน้อย
ชื่ออะไรครับ
ผมแก้วฟ้าน้อยเจี๊ยบรามอินทราครับผม
หรือว่าเพชรกิตินะคนเดียวกันวันนี้เจอใครอะ
ครับผม ครับ เจอมังกรเหล็กครับ
เคยก่อนนั้นเคยปะทะมั้งยัง
เคยมาครั้ง
กี่ครั้ง
หนึ่งครับ
เป็นไง
ก็แพ้เข้ามา
แพ้กันมาวันนั้นร้อยเท่าไหร่อะ
วันนั้น126
วันนี้ร้อย
วันนี้127 128
อ๋อขึ้นมาหน่อยนะเป็นไงต้องคุมต้องอะไรไหม
ครับผม คุมก็คุมมาบ้าง
กี่โลได้
ประมาณ5-6 กิโล
ก็พอสมควรนะเราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับผม อยู่ศรีสะเกษครับสจรวน
สจรวันนะเราตอนนี้เราชกมวยเท่าไหร่ได้
ครับ ประมาณ80-90ไป
เรานี่เข่าหรือฝีมือ
เขาฝีมือ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
เขา 178
น้ำหนักปล่อยๆ
56ครับ
เอ้ยน้ำหนักเนาะ
เฮ้ย 66ครับ
66น้ำหนักปล่อยนะเอาล่าสุดเป็นไง
ครับ ล่าสุดก็แพ้น่ารักปอประจักษ์ที่นี่ครับ RWS ครับ
เราแพ้กี่ครั้งไงเนี่ย
ล่าสุดแพ้ครับแพ้ครั้งเดียวครับเพิ่งสะดุดครับ
แพ้ครั้งเดียวก่อนนั้นก็
ชนะมาเรื่อยๆครับ
ชนะมาเอาละ มังกรเหล็กนี่มันเป็นยังไงมันมียังไงลูกไหนมั่งที่มัน
ก็เป็นมวยเข่าครับผมก็ตื้อครับ
รูปร่างนั่นมันเราน่าจะ
สูง
พอๆกันนะ
ครับ
อ่ะเด็กจากจังหวัดเรา
ผมอุบลครับผม
บอกทางบ้านเชียร์ในวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวอุบลครับเต็มที่แน่นอนครับวันนี้
ขอโชคดีครับ
ครับผมครับ
โอเค
สวัสดีครับ
อ่ะมังกรเหล็กวันนี้เราเจอกันอะไรแก้วฟ้าน้อย
ใช่ครับ
เฮ้ยเคยเจอกันทีนี่
เคยเจอมาแล้ว
เราชนะกันมาไหม
ชนะมา
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
126ครับ
วันนี้ก็128 โอ้ขึ้นเลยนะน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ตอนนี้
ใช่ครับ 61 62
เรามาซ้อมเพชรยินดีรอบนี้นะกี่วันรอบนี้
ใช่ครับ เป็นเดือนแล้ว
เรายังไงช่วงหลังนี่มันสไตล์เข่าหรือขุยมือหรือว่ามวยหมัดหรือไง
ก็เสริมมาหลายอย่างครับ
หรือว่า ครบเครื่องนะอ่ะเราสูงเท่าไหร่
178ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
61 62
ชกมวยมารวมๆตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
90 ครั้งครับ
เป๊ะเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้มา
แพ้ใครวันนั้น
แพ้เพชรน้ำหนึ่งครับ
และก่อนหน้านั้นอีกไฟเป็นไงผลงาน
ชนะเดชยามา
วันนี้ก็ถือว่า128ในครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
คุมกิโล
3-4 กิโลแล้ว
3-4 โลเอาเด็กจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
นครศรีอ่ะบอกทางวัดเชียร์หน่อย
ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับมากันหนึ่งต้นนะครับคืนนี้เต็มที่นะครับ
โอเคขอจุดดีครับ